ชิบหายแล้ว
ฮะ ตำรวจ
แม่
เอก
กูผิดหยังเลย
ลูกอีฉันเป็นคนดีค่ะคุณตำรวจ
นี่นะซอยคนนี้
เอก
ไป พาตัวไปโรงพัก
ลูกฉันเป็นคนดีค่ะคุณตำรวจอย่าเอาลูกอีฉันไป เอก
ซอยนะ
เอก คุณตำรวจ
อ้าว ลูกยายแดงมาลักของอีกแล้ว
เอก เสื่องอีหยังอยู่ทางหลังนั่น อย่าว่าเด้อไปลักของเขามานี่ ใส่เอามาเบิ่งดู แม่บอกจักเทื่อแล้วจะไปหาลักของคน แม่สอนแล้วเป็นหยังคือบ่จำ
แม่แดง
จ้า
ลูกเจ้าไปลักของข่อยอีกแล้ว
ลักอยู่ไส บ่ได้มีหยังได้ล่ะ บ่เห็นมันถืออีหยังมามันสิไปลักตอนใด
มันหลายเทื่อแล้วเด้นี่
บ่เห็นมันถือหยังมาเลยนี่ นี่มาหาเว้าไปทั่วหลาย
บ่ลักจังใดมันไปเอามาวังยานี่แล้วข่อยก็นำมันมา มันหลายเทื่อแล้วเด้ เบิ่งจังไดกับบักเอกลูกเจ้าคันบ่ติดว่าฮู้จักกันนี่ข่อยแจ้งตำรวจจับจะโดนแล้ว เฮ้ย
โอ้ย เอกเอ้ยเอก เอก ว้ายสินอนไปฮอดใส่ลูกลูกทำแม่
โอ้ย สิเอิ้นอิหยังดอก โอ้ยคนกำลังสิรับสินอน
ลูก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 มาหากินข้าวกินน้ำนี่
โอ้ ยหากระเทียงหนึงจักสิปลุกให้หยังดอกนี่
เอา
โอ้ย
บ่แม่นมึงบ่ได้อาบน้ำแต่เมื่อคืนนี่บ่
อาบหัวมันแล้ว อาบให้หยัง โอ้ย
เอกเอ้ย เมื่อวานนี่ผู้ใหญ่บ้านเขาน่ะมาหา ว่ามึงนั่นไปตีลูกแม่ใหญ่เข็มแม่นบ่ มึงก็เผาๆลงแน่ เรื่องตีเรื่องฆ่ากันนั่น อย่าเฮ็ดให้แม่คิดนำหลาย มึงเผาๆแน่เด้อเรื่องเป็นนักเลงตีฆ่าคนน่ะนะ
ตีเบิดหั่นละ ใส่แนวกิน
เอาแม่กำลังดังไฟสิเฮ็ดอยู่นี่ลูก
โอ้ย แนวกินก็จะเฮ็ดยังบ่แล้วจักสิปลุกขึ้นมาหยังดอก
เอา
โอ้ย
ถ่าก่อนลูกถ่าก่อนแม่กำลังดังไฟ
จักอิหยังดอก มีแต่จมเฮ็ดไปเด้อแนวกินน่ะ ข่อยสิมากิน รอหาบักเบลกัน
บอกหยังก็บ่ฟังลูกก็ได้
โอ้ย รถบ่มีน้ำมันตัวนี้ แม่ ขอเงินจะ200เนี่ยเติมน้ำมันนี่
โอ้ยแม่บ่มีดอก มื้อเช้านี่แม่ไปศูนย์บุญมา ไปซื้อน้ำสาหร่ายแดงกับบีไอสตาร์นั่นเบิดแล้วเงินนั่น
เฮ้ยสิไปจังได๋ล่ะบัดนี้ เฮ้ย รถก็บ่มีน้ำมัน
บ่มีก็ย่างเอาไปโลด
โอ้ย
เออเอก มึงมาก็ดีแล้ว โอ้หามเงยว่ะ
ไม่หยัง
บักเสียโตดไหม มันเสือดยาเฮาเด้วะเนี่ย
เอ้าบ่
เบิดรอดเลย
โอ้ย มันคือกายเห็นปะ
หัวเสียอยู่เนี่ย เสียจังไดกับมันดีวะ
โอ้ย มันเอาไปเบิดรถเลยบ่
เบิดเลยแล้ว เสียหายขนาดได้เดี๋ยวนี้
โอ้มันคือกล้ายามกูแท้วะ มึงรู้จักบ่กูเป็นไผ
แต่เฮาจะเฮ็ดจั่งใดกับมันดีวะ
ห่วย มันบ่ได้ยากเด้ล่ะ
โอ้
ยิงมันถิ่มโลดแหล้ว
ยิงถิ่มเลยวะ
แม่นไผบอกมันอยากหักหลังเฮา ลูกปืนบ่ได้ฮอดลูกละร้อยเด้ ไป กูสิพาไปยิงมันถิ่ม เห็นอยู่ไสยิงมันถิ่มโลด
ไป ลุยมันเลยเพี้ยน
ไป เห็นอยู่ไส ยิงมันถิ่มหม้องนั้น
ไปบอกมันอยากลบเรื่องเฮา นี่ละคันนี้ละ
คันนี้แม่นบ่รถบักโต๊ด
แม่นครับมันขี่คันนี้แหละมาซื้อยากูเมื่อวานนี่ กูจำป้ายทะเบียนมันได้อยู่
มันถิ่มมื้อนี้แหละ หลังเฮา
มันอยากมาลบเรื่องเฮาครับ
เฮ้ย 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 กูถึก
เอ้าไอ้แม่มันเห็นเฮาแล้วแน่
เอ้า เอก มึงเป็นอิหยังคือหน้าตาตื่นมาแท้ อย่าบอกเด้อว่ามึงไปหายิงคนมาอีก เอามานี่ปืน อุ้ย จิแม่นมึงคิดให้ตั้งแต่แม่คิดนำเนาะ เฮ้ย
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
ฮะ ตำรวจ
ทางมือครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมมีหมายจับนายเอกชัย ในข้อหาค้ายาเสพติด กับมีอาวุธไว้ครอบครองโดยบ่ได้รับอนุญาต
ฮะ คุณตำรวจ ลูกฉันเป็นคนดีเด้อค่ะ บ่เคยค้ายาเสพติดบ่เคยมีปืน เราบ่เคยฆ่าผู้ใดพร้อมค่ะ ลูกดิฉันเป็นคนดีค่ะ คุณตำรวจ ลูกฉันเป็นคนดีค่ะ คุณตำรวจ ลูกฉันบ่เคยมีอีหยังบ่เคยมีค้ายาเสพติดค่ะ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เฮามีหลักฐานทั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็เป็นเงินล่อซื้อครับ
บ่ค่ะ ลูกฉันบ่เคยเฮ็ด ผิดกฎหมายเด้อค่ะ คุณตำรวจ
ไปจ้า
ลูกฉันเป็นคนดีค่ะ คุณตำรวจ
ปล่อยกู
ตำรวจลูกฉันเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่บ่เคย
บ่ได้เฮ็ดหยัง
มีความผิดอีหยัง
แม่ช่วยข่อยแน่
ฮะ
ช่วยข่อยแน่
เอ๊ะคุณตำรวจลูกอีฉันผู้ใดมีความผิดอีหยัง
ไป เอาไปขึ้นรถเอาตัว
บ่ได้เฮ็ดความผิด
เอ๊ะ
ไปโรงพัก
ครับไปไปเลย
คุณตำรวจ
ไปกู
ขออนุญาตครับ
เอ๊ะ เอ๊ะคุณตำรวจอย่าเอาลูกอีฉันไปลูกฉันบ่ผิดเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ลูกแม่บ่ผิด
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับดวงตา BI Star สินค้าคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้ โทร 085 647 1234